อยู่แค่วัน สองวันอย่างเงี้ยอันนี้อยู่ทุกวันต้องมีสักวัน อันนี้ไม่ค่อยน่ากลัวหรอกท่านหมอ
เฮ้ยใครเปิดไฟไว้อะ
ก็เปิดแล้วอย่างนี้มันเวลา
ฮะ เหรอ ใครทำอะไรวะ ฮะ
ไม่รู้
มีคนอยู่วะ
ไม่มีนะ